สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้เป็นแต้ม2ตัวล่าง2สูตรนะคะเพื่อนๆว่าที่ผ่านมาพิกุลลงไป2สูตร เข้าทั้ง2สูตรเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาตามกันต่อว่าสูตรจะเดินต่อไหมในงวดนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพิกุลด้วยนะคะ ทีนี้เรามาบวกเลขแต้ม2ตัวล่างกันนะคะ ค่ะเรามาบวกเลขแต้ม2ตัวล่างกันนะคะ พี่กุลจำมาให้ดูแค่5งวดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าจะได้ประหยัดเวลากันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดู สูตรที่1นะคะ งวดที่1นะคะสูตรที่1สูตรที่ใช้นะคะเป็นสูตรง่ายๆค่ะเพื่อนๆใช้ หน่วยบนนะคะ10ล่างแล้วก็หน่วยล่างนะคะ หน่วยบน1นะคะ10ล่าง3หน่วยล่าง8นะคะ1บวก3เป็น4 4บวก8เป็น2นะคะ2บวก1บวก1บวก1แล้วก็บวก2นะคะอันนี้เป็นสูตรแรกนะคะ1 2บวก1เป็น3บวก1เป็น4บวก1เป็น5บวก2เป็น7นะคะ สูตรที่1ได้2 3 4 5 7นะคะมาดู สูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะ มาดูสูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักร้อยนะคะ3ครั้ง บวกกัน3ครั้งนะคะ หลักหน่วย หลัก10นะคะบวกกัน4ครั้ง แล้วก็หลักหน่วย2ครั้งนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะเพื่อนๆ หลักร้อยนะคะ2บวกกัน3ครั้งได้6นะคะ หลัก12บวกกัน4ครั้งได้8นะคะแล้วก็หลักหน่วย1บวกกัน2ครั้งได้2 6บวก8นะคะเป็น4 4บวก2ก็จะเป็น6นะคะเพื่อนๆ6แล้วก็บวกด้วย1นะคะก็จะบวก1บวก1บวก2บวก3แล้วก็บวก1นะคะอันนี้เป็นสูตรที่2นะคะ6บวก1เป็น7บวก1เป็น8นะคะบวก2เป็น0บวก3เป็น3บวก1เป็น4ก็จะได้6 7 8 0 3 4นะคะมาดูตัวชนนะคะในงวดแรกนะคะเพื่อนๆตัวชนแต้มล่างนะคะตัวชนมี ก็จะมี3นะคะ4 มีแค่3 4แล้วก็7นะคะเพื่อนๆมีชน3 4แล้วก็7นะคะออก6 1นะคะแต้ม7นะคะเพื่อนๆแต้ม7ออกแต้ม7นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าต่อมานะคะเพื่อนๆสูตรที่1นะคะอันนี้เป็นสูตรเก่าทั้งคู่นะคะเพื่อนๆของงวดที่แล้วทั้งคู่นะคะ หลักหน่วยบนหลัก10ล่างแล้วก็หน่วยล่างนะคะ หน่วยบน3 10ล่าง6หน่วยล่าง1นะคะเพื่อนๆ3บวก6เป็น9 9บวก1เป็น0นะคะอันนี้เป็นบวกไปทีละ1นะคะ1 2 3แล้วก็บวก2อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น5ก็จะได้0 1 2 3 5นะคะ ทีนี้มาดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะก็หลักร้อยนะคะ3 8บวกกัน3ครั้งได้4นะคะ10นะคะบวกกันได้4ครั้ง4บวกกัน4ครั้งนะคะได้6นะคะ หลักหน่วยนะคะบวกกัน2ครั้ง ได้6เหมือนกันนะคะ4บวก6เป็น0 0บวก6เป็น6นะคะเพื่อนๆบวก1 7บวก1 8บวก2 0บวก3 3บวก1 4นะคะ6 7 8 0 3 4มาดูตัวชนนะคะเพื่อนๆตัวชนแต้มนะคะก็จะมี0นะคะ3มี0กับ3นะคะชนแต้ม0กับแต้ม3นะคะออก2 1แต้ม3นะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ ชนน้อยตัวนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูงวดนี้ต่อนะคะ สูตรที่1นะคะหลักหน่วยล่างหน่วยบน10ล่างแล้วก็หน่วยล่างนะคะ หน่วยบน3นะคะ10ล่าง2หน่วยล่าง1 3บวก2เป็น5 5บวก1เป็น6นะคะ6บวก1เป็น7เป็น8เป็น9แล้วก็เป็น1นะคะอันนี้เป็นสูตรที่1สูตรที่2นะคะหลักร้อย3ครั้งนะคะ ได้4 6 4ครั้งนะคะ ก็ได้4นะคะ บวก3นะคะ2ครั้ง6นะคะ4บวก4เป็น8 8บวก6ได้4นะคะ4บวก1เป็น5บวก1เป็น6บวก2เป็น8บวก3เป็น1บวก1เป็น2นะคะ ก็จะได้4 5 6 8 1 2กับ6 7 8 9 1นะคะเพื่อนๆมาดูตัวชน แต้มของงวดนี้นะคะชนกันที่6 8นะคะ1ชนกันที่1 6แล้วก็8นะคะเพื่อนๆออก5 1นะคะแต้ม6นะคะเข้าแต้ม6ทีนี้เรามาดู กันต่อนะคะ มาดูงวดที่ผ่านมานะคะ แต้ม สูตร1นะคะหน่วยบน10ล่างแล้วก็หน่วยล่างนะคะ หน่วยบน9นะคะ10ล่าง5หน่วยล่าง1นะคะ9บวก5เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8บวก2เป็น0นะคะได้5 6 7 8 0เป็นสูตรที่1นะคะ มาดูสูตรที่2นะคะหลักร้อยนะคะ3ครั้ง2บวกกัน3ครั้งได้6นะคะ หลัก10 0นะคะบวกกัน4ครั้งก็ได้0นะคะหลักหน่วย9นะคะ9บวกกัน2ครั้งได้8ก็จะได้6บวก0เป็น0ไม่เป็น6นะคะ6บวก8เป็น4 4บวก1เป็น5บวก1เป็น6บวก2เป็น8บวก3เป็น1แล้วก็บวก1เป็น2นะคะ4 5 6 8 1 2ทีนี้เรามาดูตัวชนนะคะ ชน5 6แล้วก็8นะคะเพื่อนๆชน5 6แล้วก็8อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะ ออก2 3แต้ม5นะคะเพื่อนๆอ้าวทีนี้เรามาดูว่า งวดนี้ของเรานั้น จะ ได้แต้มไหนแล้วก็ชนกันแต้มอะไรนะคะเพื่อนๆคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ เราก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ทีนี้เรามาดู สูตรแรกนะคะหน่วยบน10บนแล้วก็หน่วยล่างนะคะ10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง หน่วยบน9นะคะ10ล่าง2หน่วยล่าง3นะคะ9บวก2เป็น1 1บวก3เป็น4นะคะ4บวก1เป็น5บวก1เป็น6บวก1เป็น7บวก2เป็น9นะคะ4 6 4 5 6 7 9นะคะอันนี้เป็นสูตรที่1ทีนี้เรามาดูสูตรที่2นะคะหลักร้อยใช้3ครั้งนะคะ7บวกกัน3ครั้งได้1นะคะ19บวกกัน4ครั้ง ได้8นะคะ แล้วก็หน่วยนะคะบวกกัน2ครั้งก็ได้8ก็จะได้1บวก8เป็น9นะคะ9บวก8เป็น7นะคะ7บวก1เป็น8บวก1เป็น9บวก2เป็น1นะคะบวก3เป็น4บวก1เป็น5นะคะ ก็จะได้7 8 9 1 4 5นะคะเพื่อนๆกับ4 5 6 7 9ทีนี้เรามาดูตัวชนแต้มนะคะ แต้ม4นะคะชน แต้ม5นะคะชน แต้ม7แล้วก็แต้ม9นะคะโหยงวดนี้ชนตั้ง4ตัวเลยนะคะเพื่อนๆชน4ชน5ชน7แล้วก็ชน9นะคะ โอเค ทีนี้เราก็ได้แต้มของเราในงวดนี้แล้วนะคะ4 5 6 7 9นะคะเพื่อนๆสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะขอบพระคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ